สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชม พระในช่องรุทธนะมีเรื่องเล่า วันนี้รุทธนะ ก็มีพระ มาอวดมาอ้างมาโม้อีกแล้วครับ วันนี้มีพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษสวยงาม ชัดเจน ครับเรามาดูพิมพ์ก่อนนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลักษณะของพิมพ์ก็คือ เป็นพิมพ์ที่ สมบูรณ์แบบนะครับ พิมพ์นี้น่าจะเป็นช่างหลวงครับผมวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นช่างหลวง มาดูด้านหน้าเสร็จเราดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับเนื้อหนึกแน่นนะครับองค์นี้นะครับ ดูข้างนะครับ ดูข้าง ข้างซ้ายข้างขวา ครับด้านบนนะครับ ด้านล่าง นี่เราดูให้ครบนะครับซ้ายขวาหน้าหลังล่างบนครับโดยการพิจารณาจากอย่าง ละเอียดแยบคายนะครับ เพื่อให้เราได้ศึกษาและเรียนรู้เนื้อและมวลสารขององค์นี้ นะครับ แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ องค์นี้เป็นองค์หนึ่งที่ ผมได้เก็บไว้เป็นเวลานานแล้วซึ่ง ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นพระ สมเด็จพิมพ์อะไรนะครับ เมื่อได้ศึกษาก็เริ่มเข้าใจมากขึ้น วันนี้ได้นำเอามาอวดมาโชว์นะครับเดี๋ยว ผมจะขยายให้ดู รายละเอียดนะครับผม เดี๋ยวเรามาขยายดูกันเลยนะครับที่กลมอยู่นะครับเขาเรียกว่าทรงผลมะตูมคือพระพักตร์เป็นผลมะตูมนะครับ ส่วน ยอดเกศนะครับแหลมแทงเข้าไปที่ซุ้มครอบแก้วครับผม รอบๆขององค์พระนะครับเนื้อยุบเป็นหนังช้างเลยนะครับองค์นี้ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวเราขยายดูไปเรื่อยๆนะครับผม ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเม็ดดำครับเม็ดดำเป็นมวลสาร บางทีก็เป็นเม็ดเทาก็มีนะครับ ที่ผมขีดอยู่ในขณะนี้เส้นแดงๆที่วิ่งไปเขาเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์ นะครับเส้นบังคับพิมพ์ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับมีสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราขยายดูกันไปเรื่อยๆครับว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับด้านหน้า ขยายนะครับขยาย ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้คือเม็ดใสนะครับเป็นแก้วใส เม็ดเทา นะครับแล้วก็รอยยุบต่างๆมวลสาร ที่เกิดการยุบตัวนะครับ ผิวรอบๆก็จะเป็นเหมือนหนังช้างเลยนะครับองค์นี้ยุบ นะครับแยกย่นสวยงามมากครับย่นเป็นหนังช้างเลยครับ เส้นครอบแก้วก็ขึ้นสวยงามเป็นแท่งล่ำสันสวยจริงๆครับผม เดี๋ยวเราดูไปอีกนะครับ ขยายไปเรื่อยๆดูว่าสวยงามขนาดไหน ที่วงกลมในขณะนี้จุดนี้เรียกว่าขี้ยุงนะครับ ซึ่งเซียนเขา ชอบกันนะครับ ฐานสิงห์เป็นแท่งสวยงามเป็นสัน ฐานชั้นแรกก็เป็นสันสวยงาม ยุบตรงกลางหน่อยนึง นี่แหละครับสวยจริงๆ อยากจะบอกทุกท่านว่าสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวเราดูด้านหลังนะครับ ที่วงอยู่นี่คือเม็ดดำ เม็ดเทาแล้วก็หลุม ยุบรอยยุบต่างๆด้านหลังนี่ก็เด็ดขาดครับ มีรอยยุบรอยย่นรอยเหี่ยวรอยแห้งนะครับความเก่าโดยอายุ นับร้อยปีครับเนี่ยมีแตกหลุดไปนะครับตรงนี้จุดตำหนิที่หลุดไปก็มีนะครับ เราดูไปเรื่อยๆนะครับยิ่งดูยิ่งซึ้งครับเอาขยายขยาย เอาเห็นแล้วครับเห็นแล้วจุดที่เขาหากันนะครับ เม็ดเทาเม็ดดำครับเม็ดเทาเม็ดดำเป็นเม็ดที่ต้องมี ในพระสมเด็จนะครับ แต่ว่าจะโผล่ไม่โผล่ก็อยู่ที่แล้วแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับ ดูข้าง ด้านข้างตัดสวยงาม ข้าง อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราดูอีกข้างอีกข้างก็งามครับ นี่เรามองเห็นโพรง เห็นหลุมเห็นการหลุด เห็นโพรงไหมครับเห็นโพรงนี่โพรง โพรงเนี่ยโพรง ที่ขีดวงกลมไว้เป็นโพรง เกิดจากความเก่า ของกาลเวลานะ นี่เม็ดแดงเม็ดแดงเจอแล้วครับเม็ดแดง เจอเม็ดแดงแล้ว ดูด้านบน ด้านบนมีอะไรบ้าง มีมวลสาร มวลสารครับมวลสาร มวลสาร ผงปัทมังอิทิเจ ตรีสิงเห ผงมหาราช เนี่ยครับดูครับ ด้านล่าง รอยแตกเห็นรอยแตกเห็นหลุม เห็นความเก่านะครับ ที่วงไว้ เป็นหลุม เป็นรอยแตกรอยยุบ อยากให้ท่านพิจารณาว่า นี่คือความเก่า ส่วนแท้ไม่แท้นะครับ ก็อยู่ที่ท่านพิจารณา ชอบไม่ชอบก็อยู่ที่ท่านนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามชมรายการ รุทธนะมีเรื่องเล่า เรื่องพระสมเด็จเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคล ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่าน โชคดีมีมันนี่ใช้จากกับผม รุทธนะมีเรื่องเล่า สวัสดีครับ